ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับมัดรวมนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นของครูอังคณานะคะ ผลงานงวดที่แล้วปังมาค่ะ ฉบับเม็ดเดียวเข้าตัวเจาะ 87 ตรงๆเลยนะคะ ผลของลาวพัฒนางวดที่แล้ว 789 และ 87 ค่ะ ส่วนงวดนี้ครูอังคณาคำนวณได้เป็นชุด 3 ตัวนะคะ 718 ชุดตัดเล่น 78 71 และ 18 ค่ะ ส่วนฉบับนี้ก็เป็นผลงานของครูอังคณานะคะ งวดที่แล้วปังๆทั้ง 2 ฉบับเลยค่ะ ฉบับนี้เป็นฉบับเต็มนะคะ งวดที่แล้วเข้าตัวเจาะ 89 ค่ะ มาดูแนวทางวันนี้นะคะ วันนี้เน้นอัดที่ 74 ชุด 2 ตัว 72 75 79 42 45 49 ชุด 3 ตัว 729 และ 459 ต่อกันที่ฉบับนี้เป็นของแบงค์จัดให้นะคะ งวดที่แล้วชุดเม็ดเดียวปังมากๆค่ะ เข้าตัวเจาะ 87 ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูแนวทางวันนี้ แบงค์จัดให้คำนวณได้ชุด 3 ตัว 253 ชุดตัดเล่น 25 23 และ 53 ค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นฉบับเต็มของแบงค์จัดให้นะคะ วันนี้เน้นอัดที่ 10 ชุด 2 ตัว 12 14 17 03 05 09 ชุด 3 ตัว 109 และ 503 แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ฉบับนี้จะเป็นแนวทางชุดเลขทูบนะคะ เลขทูบ3ตัววันนี้ 099 ชุดตัดเล่น 09 00 และ 99 ค่ะ ต่อกันที่ฉบับนี้เป็นเลขทูบของครูณิชานะคะ งวดที่แล้วปังมากๆค่ะ เข้าตัวเจาะ 98 นะคะ เป็นชุดตัดเล่นค่ะ 98 แล้วก็มาดูแนวทางวันนี้นะคะ วันนี้ครูณิชาจุดธูปได้ 543 แล้วก็ตัดเล่น 54 43 และ 53 ค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นของอาจารย์บางโตนะคะ งวดที่แล้วใบขาวปังมากๆค่ะ เข้าตัวตัดเล่น 87 นะคะ แล้วก็มาดูแนวทางวันนี้ค่ะ วันนี้อาจารย์บางโตคำนวณได้ 752 ชุดตัดเล่น 75 52 และ 72 ค่ะ ของอาจารย์บางโตมี 3 ฉบับนะคะ ฉบับนี้จะเป็นใบดำค่ะ ใบดำชุด 3 ตัววันนี้ 524 ชุดตัดเล่น 52 24 และ 54 ส่วนอีกหนึ่งฉบับจะเป็นชุดเลขธูปนะคะ เลขธูป3ตัววันนี้ 935 ชุดตัดเล่น 93 35 และ 95 ค่ะ ต่อกันที่ฉบับนี้เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ ตัวเด่นเด่นที่ 8 และ 3 ฟัน 8 ค่ะ ชุด 2 ตัว 80 81 83 30 31 และ 10 ชุดจับวิน 4 ตัว 0183 จับวินตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนฉบับนี้เป็นของอาจารย์กานพลูค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตัวเด่น 14 แล้วก็เป็นชุด 2 ตัว 12 17 18 19 ชุด 3 ตัว 217 418 912 แล้วก็เป็นชุด 5 ตัวจับวิน 12479 แนวทางโดยอาจารย์กานพลูค่ะ ส่วนฉบับสุดท้ายนะคะ เป็นของอาจารย์ไพโรจน์ไพศาล ชุด 2 ตัววันนี้เน้นที่ 43 แล้วก็เป็นชุด 2 ตัวนะคะ 42 46 และ 49 ค่ะ ชุด 5 ตัว 43269 แนวทางโดยอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลนะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ